สวัสดีค่ะ Ni-Sa-Za จะมา พูดถึงการฉีดฟิลเลอร์ต่อจากคลิปที่แล้วเนอะที่แบบผลของการฉีดฟิลเลอร์เติมขมับตอบกับตรงบริเวณร่องแก้มเนี่ยก็คือหน้ามันดีแหละ แต่กว่าจะดีกว่าจะสวยมันต้องแลกมาด้วยความปวดแก คือไม่เคยรู้มาก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์ตรงเนี้ยมันปวด ตัวที่ใช้อ่ะเป็นฟิลเลอร์ของ อี พี ที คิว เนอะ เอส สามร้อย ก็คือเป็นเนื้อกลาง คุณหมอบอกว่าตัวเนี้ยก็คือจะเหมาะกับการฉีดพวกหน้าตอบริ้วรอยลึก หรือว่าพวกฉีดมุมปากหรือว่าริมฝีปากให้ดูอวบอิ่ม อันนี้เราก็ใช้ฉีดบริเวณนี้ ซึ่งคุณหมอก็จะฉีดไปบริเวณ กล้ามเนื้อชั้นลึกเนาะกับชั้นกลาง ก็พอตอนที่ฉีดมันยังมียาชาใช่ไหม มันก็จะบวมๆตุยๆ พอกลับมายาชาหมดฤทธิ์ ปวดปวดหัวสองข้างเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ก็คือเป็นอาการข้างเคียงที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะปวดขนาดนี้ ก็คือประคบเย็นไปจ้ะ กินยาแก้ปวด กินยาลดบวมได้ ก็คือเช้าตื่นมาหาย แต่คือตอนนั้นก็คือนอนไม่ค่อยหลับเลยแก